สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบห้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวผู้หญิงครับไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเราก็จะแบบว่ามี plan ไปจีบผู้บ่าวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าพี่ท็อปนะครับเอาท่าให้หัวใจเตรียมไปแล้วนะครับผมนี่ตึงๆแล้วก็วันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับแล้วก็ อี พี นี้ครับผมเปิด rank ไปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นเสี่ยวศักดิ์เหมือนเดิมเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนนะครับก็ top ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับแต้ม สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะครับทุกคนตามนี้เลย แล้วก็เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับก็จะเป็นทรงผมนักสำรวจนะครับเป็นหมวกเนาะ แล้วก็เป็นแว่นตา อาร์ ยู โอ เค นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยลายเป็นหน้า Sonic Eye นะครับแล้วก็กล้ามทองแล้วก็จะเป็นกางเกงอาเพล่าปากตรงกางเกง อาร์ ยู โอ เค นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นรองเท้าสีน้ำเงินนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนาะสำหรับท่าทางก็เหมือนเดิมท่าปักธงแล้วก็นี่เลย ไทยกันแปดครับแล้วก็ท่า ยู เอ็ม พี แล้วก็จะเป็นท่าฟาร์มาส แล้วก็ท่า เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนเดิม แล้วก็หล่อๆนะครับผมปิดท้ายไปโดยท่าลูกซองนะครับตึงๆแล้วก็จะเป็นพวกท่าให้หัวใจแล้วก็ท่าถ่ายแรงแกนเหมือนเดิมนะครับทุกคนตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเราไปปักธงจีบ ผู้บ่าวกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนโคตรเยอะเลยนะครับตอนนี้คนในห้องสิบเจ็ดคนเนาะแล้วก็ห้องนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคน เราต้องโชว์ความตึงโดยการแอคแบบตึงๆหล่อๆเท่ๆแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วก็ครับผมกดท่านี่ไปหนึ่งที เอ็ม พี ไฟว์ อื้อหือถึงกับ บอกว่าตึงจัดนะฮะไอ้ผู้หนุ่มไม่ทุยไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ใครเนี่ยมายืนข้างๆปักปักเอาโหบอกให้ผมปักเฉยไม่มีพิมพ์ก่อนไม่มี เอ้ยไม่ไม่ไม่พิมพ์ดีกว่านะว่าไม่มีไม่ชอบโกหกนะฮะถามได้ปักไรปักไรนี่จัดไปดิ ปักไรปักอะไรเออถ้ามันบอกว่าปักธงเดี๋ยวจัดให้แบบตึงๆเลยนะครับทุกคน ฝั่งนู้นบอกเอาเลย <laughs> เอาอะไรเอาอะไรก่อนไม่รู้เนี่ยทุกคนจังหวะนี้ผมไม่รู้เนี่ยว่าเขาต้องการอะไรกันจังหวะนี้ดูดิ เขามาลุมผมกันน่ะ ฮะน้องมันพิมพ์ว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนอ่านไม่ทันนะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองเดี๋ยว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  เอาเลยไหมทุกคนต้องจัดเลยไหมอ่ะอ่ะได้ได้ได้มาครับผมขอลีลานิดนึงนะครับทุกคนมาหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good on my own. Smoke a couple blunts, yeah, I'm always.
จัดไปเลยตึงๆให้มันวิ่งมาแล้วทุกคนมันวิ่งมาแล้วมันกระโดดมันดูดิโมโหมันโยงโยงมาเลยนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย นี่ฟาร์มาสแป้งหนึ่งดอกเฟี้ยวๆตึงๆอือน้องบอกคนดัง น้องมันรู้ได้ไงว่าว่าเป็นผมเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยอะ มันก็แค่ ชื่อผมก็ไม่ได้อยู่แคน พี เอส ตอนนี้ผมออกมาแล้วอะตั้งแต่โดนแฮกไอดีไปอะ ไม่เข้าใจเลยอะ เยสเอาว่ะมีคนไหว้โอ้โหมีคนไหว้ด้วยทุกคนเกินปุยมุยเยสเฮ้ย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 มันมีท่าไอเออสกไม่ใช่สกา มันชื่อชอบเลียสุดใจโอ้โหไอ้กล้ามท้องไม่ใช่กล้ามท้องไอ้กล้ามฟ้าเนี่ย ชื่อโคตรเท่ชอบเลียสุดใจอืมอะไรกันครับเนี่ยดูดิมันมีท่าฟาร์มัสด้วยอ่ะ ตึงเกินไปแล้วจริงไอ้หนุ่มคนเนี้ย ถ้ามันมีปักธงนี่ผมออกหนีเลย <laughs> ถ้าจริงๆนะถ้ามันมีปักธงนี่ผมออกหนีแล้วนะผมบอกก่อนจริงๆจังหวะเนี้ยไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับดูเหมือนว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับดูรู้สึกแบบวุ่นวายดีนะฮะตอนนี้คนแบบสนใจผมเยอะมากเลยนะครับผมเกินปุยมุย น้องบอกปักอีกอืออาจจะแปะนี่อ่ะรัวๆนี่รัวๆไป จัดไปรัวๆอือโคตรสะใจครับทุกคนไปทุกคน let's go ดีกว่านะครับผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับผมมีแต่หนุ่มหล่อๆนะฮะจีบหนุ่มสักคนไหม หมอเอฟคนนี้ไหมตึงๆอ่ะชื่ออะไรเนี่ย วาคิมเยสแค่เฮ้ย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 ให้หัวใจหนึ่งที นี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาว่ะเฮ้ยเข้ามาว่ะ นี่อ่ะน้องน้องคนนี้ย่อย่อด้วยอ่ะย่อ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 กับน้องหน่อยละกัน ให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีนี่แจมแจมแล้วก็นี่จัดท่านี้ไปหนึ่งทีเชดแค่อุ้ยอุ้ยมีคนเต้นไก่มีคนเต้นไก่ใส่น้อง เฮ้ยเฮ้ยไปเต้นไก่ใส่น้องทำไมอ่ะ ดูดิเขาเต้นไก่ใส่น้องอ่ะ เกินไปไหม นี่เอ้าว่าไม่ใช่น้องแหละ เฮ้ยเมียกันปะเนี่ยเฮ้ยแฟนนายปะเนี่ย แฟนนายเหรอถามไปดิแฟนแฟนนายเหรอ ไม่รู้นะฮะเสลอเอ้า <laughs> ด่าผมเฉยเลย ถามที่แฟนเปล่าแฟนเปล่านี่ถามไปก่อนแฟนเปล่าแฟนเปล่า เฮ้ยสาวเขาด่าผมยับเลยอ่ะ เฮ้ยเต้นไก่ใส่ด้วยเฮ้ยเกิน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 ปุยมุ้ยนี่เปล่าเปล่าครับเอ้า เอาละมาด่าทำไมถามไปดิเอ้ยมาด่าทำไมวะ เฮ้ยมาด่าไหมอ่ะ งงนะนี่ กูจองแล้วเอ้า เอาเกี่ยวอะไร เราแค่เล่นเฉยๆเฮ้ยห่วงอ่ะห่วงผู้ชายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรก่อน เราแค่ เล่นๆเฉยๆนี่ อะไรอ่ะอะไรอะไรก่อนเออมึงใครก่อน <laughs> เออเออโอ้ยไอ้ไอ้นี่คนนี้บอกเราฮอตจัง <laughs> เดี๋ยวนะเออเออดาวดิ <laughs> เออ พี่ไปดิดอกทอง นี่จัดไปตึงๆเออหือมาทุกคนปักธงอัดหน้าเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม ไอ้ว่าหนุ่มคนนี้บอกฮอตจัด <laughs> เยอะหุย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 อยู่แรงแกนด้วยว่ะเฮ้ยโดนสาวแรงแกนด่าวทุกคน เดี๋ยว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 เกินปุยมุ้ยฮะเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าอ่ะจัดไปถ่ายแรงไป ปักธงสองร้อยโอ้โห สองร้อย แต่ มึง ไม่มีห้าห้าห้านี่จัดไปครับผมเอาโอ้โหเดี๋ยวใครร่านใครเป็นคนร่านครับผมพิมพ์ไปพิมพ์ไป มึงอ่าร่านนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆเลย แล้วก็ย่อๆกับน้องหน่อยละกันให้ให้ให้หัวใจน้องไปให้หัวใจน้องไปเกินปุยมุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอ่ะโอ้โหปักอือ ใช่พี่ใบเฟิร์นไหมไม่ใช่ครับ เออหน้ากระแดะอืออ่ะอ่ะอ่ะก็มาดิเยสเอาดิอ่ะก็มาดิครับอ่ะ เชดเค เอาเรื่องเกินปุยมุย ดูดูแอคว่ะแอคยับว่ะเชดด้านหลังก็มีปักธงว่ะตึงตึงผู้บ่าวบอกตึงโอ้โหเรามีกำลังใจเลยว่ะเป็นไป ไม่ใช่ค่ะนี่จัดไปครับผมนี่นี่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อือหือเกินปุยมุยเอาเอาเอาเออด่าเออ พิมพ์ไปอีสันดานนี่อุ้ยผมชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยอ่ะเฮ้ยต้อง add เพื่อนแล้วแหละจริงๆ add เพื่อนแล้วแหละจริงชื่ออะไรเนี่ยฟาริมเหรอฟิล์มเหรอไม่มั่นใจนะแบบน่ารักมากนะช่วยผมด่าเนี่ย สารเนมึงอ่ะสารเน <laughs> พี่ปากกาอีกทีอะไรอะไรก่อนนี่ปักไปรัวๆนี่รัวๆอ่ะก็ถ่ายแรงอ่ะถ่ายแรงถ่ายแรงนี่ก็มาดิครับนี่สามธงตอนนี้มีสามธงนี่ถ่ายแรงอือดูดูอือเกินปุยมุ้ยอ่ะขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะก็มาดิครับอ่ะเชดเค ห่วงสาวไม่ห่วงผู้บ่าวไม่ใช่ห่วงสาวนี้ก็มาดิครับ แล้วก็ครับพิมพ์ไป อย่าล่านอีดกนะครับผมเฟี้ยวๆทุกคนอือตึงจัดบอกเลยตึงจัดไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้เจอผู้สาวอืไม่ไหวนะครับทุกคนห่วงผู้บ่าวเฉยอะไรกันครับเนี่ยผมแบบแค่ปั่นเล่นเฉยๆแล้วเขาไม่ใช่แฟนกันด้วยโอ้โหพิมพ์ไปเมืองอะเสลอเมืองอะเสลอนี่จัดไปทุกคนตึงๆโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมห้องนี้ครับเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ไม่อยากอยู่แล้วโอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนแล้วนะครับผมตอนนี้ครับมีคนแบบมาเต้นไก่ใส่ด้วยนะฮะแล้วก็มีอะไรด้วยนะครับผมเนี่ยคนนี้ชื่อลูกมอสนะครับเข้ามาหาผมอะเยสเยสคนนี้เต้นไก่ใส่วะให้หัวใจไปหนึ่งที <laughs> ยังแจม เยสเอาวะ บอกมือวะ แล้วก็อันนี้ไปหนึ่งทีนี่ตึงตึง อือหือเขาชื่ออะไรอะผู้สาวคนเนี้ย ชื่อแมงเหรอหรือว่าแมงหรือว่าแม่งหรือว่ามั่งอะไรทุกอย่างนะครับผมอ่ะให้หัวใจไป <laughs> นี่รัวๆรัวๆนะฮะทุกคนเกินปุยมุยย่อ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  กดหัวใจไปนี่แจมแจมให้ทุกคนของจริงให้ปักธงเลยไหมเฮ้ยต้องจัดแล้วแหละจังหวะนี้มาครับผมหนึ่งสองสาม
And I ain't sing hallelujah. I don't know how to get back to ya.
ปาด โคตรเท่โคตรหล่อโคตรตึงโคตรอันตราย <laughs> ดูดิเขาเต้นอย่างอย่างเดียวเลยทุกคนคนนั้นอ่ะ ให้หัวใจหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็แอคหน่อยละกันแอคหน่อยแอคหน่อย จัดไปเลยแจ่มๆนะครับทุกคนเกินปุยมุยนะฮะจังหวะนี้ แล้วก็ฟาร์มาสไป หนึ่งดอกเติงเติง แล้วก็เอ็กแปดหนึ่งทีเฟียวเฟียวแล้วก็บึมบัมซัมเบ้หนึ่งดอก บึมบัมไป ตูมนะฮะ แล้วก็นี่ นี่แจ่มๆเขาบอกว่าอะไรทำคงทำคลิปอะไรทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งที นี่เรามัน friendly เหลือเกินนะทุกคนแล้วก็ปักธงบึ้มอุ้ยโอ้โหเกือบโดนหัวไม่ตีนนะฮะขอทำคลิปหน่อยครับอ่าอ่าอ่าได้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 อ่าตามสบายครับผม คนนี้บอกว่าอีกแล้วไปเจอที่ไหนวะเนี่ย อ๋อนึกออกแล้วทุกคน บักปลอบคนนี้นี่เองชอบเลีย <laughs> ย่อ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 หน่อยละกันแม่ชอบเลียสุดใจ <laughs> ชื่อแบบ ไอ้เชี่ยชื่อโคตรเท่ผมพูดตรงว่าแบบชื่อมันเท่มากนะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้าลองตั้งบ้างนะครับชอบชอบเลียชอบเลียสุดๆนะเออต้องจัดแล้วแหละจริงแล้วก็นี่ จัดไปแจมแจมแอคหน่อยละกันโชว์ความตึงรักเลยอ่ะเราก็รักนายเหมือนกันนะครับแล้วก็ครับพิมพ์ไป ผมก็รักนายเหมือนกันนี่โอ้โหบอกเลยว่าใจแตกโดนคำว่าผมเข้าไป <laughs> บอกเลยว่าใจแตกฮะโดนคำว่าผมเข้าไปนี่ใจแตกฮะแล้วก็นี่แล้วก็ครับพิมพ์ไปบวบบวบนี่บวบบวบ <laughs> เอ้าโอ้โหพิมพ์บวบบวบไม่ได้ แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมโอ้โหเขาบอกหวานใจอ่ะเฮ้ยหัวใจไป แล้วก็ครับพิมพ์ไป จุบุนี่จุบุจุบุนี่ของจริงจัดนะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้เดี๋ยวใจเกเรฮะไม่ได้ไม่ได้อยู่นานไม่ได้นะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้คนในห้องสิบห้าคน และก็ห้องนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมยืนแอคไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆลูกซองมังเอ้ยไม่ใช่ลูกซองมังกรดิ ทำไมผมต้องติดกับคำว่าลูกซองมังกรวะมันเป็นลูกซองอะไรสักอย่างนะครับเป็นดวงดาวทุกคนดูดิ ไม่น่าใช่ดวงดาวแหละเป็นฟองสบู่เนี่ยทุกคน <laughs> โอ้โหแหมดวงดาวเฉยหลอนฮะหลอนนี่ฮะหัวใจเนี่ยเอ้ย ต้องจีบใครสักคนเลยไหมอ่ะแล้วไปจีบห้องหน้าดีทุกคนต้องจีบห้องหน้าแล้วแหละจังหวะนี้จริงๆห้องนี้ต้องปักธงก่อนละกันนะครับผมมาหนึ่งสองสาม
Crazy.
นี่แจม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 ฮะแจมแจมฮะนี่แล้วก็ถ้า เอ็ม พี ไฟว์ หนึ่งดอกตึงตึงเฟียวเฟียวนี่ อย่างตึงอย่างตึง อือหือ อือหือ อะไรกันครับเนี่ย มันไม่มีคนมาท้าผมหนึ่งหนึ่งเลยว่ะช่วงนี้แบบอยากโดนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองอะไรเงี้ยทุกคนผมแบบอยากได้อยากเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่ได้หนึ่งหนึ่งหลาย อี พี เลยนะเออนะครับผมเว้นไปนานแล้วหนึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งดอก เฟี้ยวเฟี้ยวแจ่มแจ่ม แจ่มแจ่มอือหือหล่อเท่เกินปุยมุ้ยถ่ายแรงอ่ะถ่ายแรงหนึ่งที นี่ไอคนนี้มันอะไรเนี่ยมันวนเวียนมันส่องไอ้นี่ผมปะเนี่ยเนี่ยมันมันมันส่องอ่าซาลาเปาผมปะนี่ มันน่าจะส่องซาลาเปาเนี่ยทุกคน นี่แอคท่านี้ไปหนึ่งทีแจ่มๆเลย อือหือ ตึงเกินไม่ อย่างชอบเลยอย่างชอบเลย มันมีคนแบบนั่งไอ้ท่าบัลลังก์นี่อยู่อ่ะผมเนี่ยไอ้ท่าบัลลังก์เนี่ยคือผมอะใจใจผมผมอยากเอามามากเลยนะแบบปักเสร็จปุ๊บนั่งบัลลังก์เนี่ยมันเท่มากเลยนะจริงๆนะ ปักธงแล้วแบบนั่งบัลลังก์อะไรเงี้ยนะฮะทุกคน ปักให้หน่อยครับอ่ะอ่ะอ่ะจัดไปตรงนี้เลย ตึ้มเข้าให้หนึ่งทีเฟี้ยวๆแจมแจมเออเอาไปเอาไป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 เกินปุยมุ้ยทุกคนไอ้นั่นมันมาขอธงเฉยอันนั้นแน่ เฮ้ยพิมพ์ไปดิมวบมวบนะฮะมวบมวบ พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน มวบมวบนี้มวบมวบ <laughs> มวบมวบเฉยอะไรกันครับเนี่ยไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็ทยอยออกกันหมดแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนน้อยนะครับตอนนี้คนในห้องสิบสามคนเองและก็ห้องนี้มีแต่คนตึงๆอ่ะอุ้ยอุ้ยตรงนี้จีบสาวไอเยสเอาว่ะหมวกเอฟอย่างเอาอ่ะเฮ้ย เราไปหาจีบใครดีไหมทุกคนคนนี้ไหมเฮ้ยย่อย่อหน่อยละกันแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่ <laughs> ชื่ออะไรเราอะ ฮัทเหรอ เย่อุ้ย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 เราต้องหันทางนี้ไว้ทุกคนเอ๊ะเอาก้มก้มไอ้หนุ่มก้มก้มก้ม <laughs> ทำไมไม่ก้มล่ะครับนี่ให้หัวใจเป็นทีนี่ยังแจมบอกเลยยังแจมให้ทุกคนปักธงแอคเลยละกันเอ้ามีคนเรียกพี่ท็อปเฉยโอ้โหไอเราละโอ้โหเศร้าเลยทุกคนว่าผมท้อว่ะทุกคนเราต้องปักธงแอคแล้วไหมอ่ะอ่ะจัดไปหนึ่งทีตึมตึมไปแจมแจมอ่ะน้องบอกให้ปักโอ้โหผมละเศร้า เฮ้ยเศร้าจริงเนี่ยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนี่จัดไปแอคไปครับผมนี่แจมแจมเย็ด น้องมันรู้ได้ไงว่าว่าเป็นผมวะ เฮ้ยผมงงว่ะทุกคนมันรู้ได้ไงวะ มึงใครเนี่ยเฮ้ยเอ็งคือใครเนี่ย เอฟ ซี อื้อหือกดหัวใจให้ไปหนึ่งทีเยสเยสมันเอาอ่ะเฮ้ยมันแอคว่ะทุกคนอ่ะถ้าเอ็งจะแปดปาดหน้าไปอื้อหือ ตึงจ้าตึงจ้านี่ถ่ายแรงด้วยหนึ่งทีแล้วก็ลูกซองอีกทีอื้อรักนะอื้อหือพิมพ์ไป รัก เหมือนกันนี่แจ่มแจ่มฮะทุกคนของจริงเหลือเกินนี่ปักธงด้วยหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็ถ่ายแล้วมันจุ๊บจุ๊บผมด้วยว่ะอือหือแล้วก็พิมพ์ไปมวบมวบนะฮะ มวบมวบเอ้าพิมพ์ผิดให้ทุกคนโอ้โหแม่ อ่ามวบมวบนะฮะผมนี่จัดไปมวบมวบ <laughs> มันคืออะไรว่ามวบมวบเนี่ย ไม่มั่นใจนะทุกคนว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะมวบมวบเนี่ยแต่ถ้ามวบมวบก็พอรู้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกนะทุกคนโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว